ที่นี่มีกี่คนนะแม่
50ค่ะ
50 คน
เดี๋ยวเรามาสร้างความสุขให้เด็กๆกันนะคะ
มันเป็นโรงเรียนชายแดนใช่ไหมแม่หรือยังไง
เป็นโรงก็ไม่ชายแดนนะ
กึ่งกึ่งอะ
กึ่งกึ่ง อยู่ตรงสวนผึ้งเนาะแล้วโรงเรียนนี้นะจ๊อบครูเขาบอกว่าไม่มีคนมาบริจาคจ๊อบ
อยู่สวนผึ้ง กี่ปีแล้วแม่
โอ้นานแล้วนะเป็นอาคารเขาเริ่มผุ
อ๋อแล้วตอนนี้เขาขาดแคลนอะไรอยู่ณปัจจุบันนี้
ทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งอย่างเราก็มาช่วยทำโซลาร์เซลล์ให้เขานะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่บนหลังคาจะมีโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ เริ่มทำตั้งแต่ปี 62 เนาะของบริษัทของตัวเองอะนะฮะแล้วก็เคยทำมาตั้งนานแล้วเป็น 10 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ได้โอกาสจากบริษัทหนึ่งก็อยากมาเป็นมีส่วนร่วมหนึ่งในของบริษัทของในเครือนะครับอยากเข้ามาช่วยเหลือนะฮะ งบประมาณมีหลายบริษัทเลยที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็เราไม่ใช่คนเดียวแล้วก็มีทางสปอนเซอร์หลักนะฮะทางคุณพี่ปูนะฮะที่มาเป็นเจ้าภาพหลักของที่นี่แล้วเราก็เป็นช่วยในเรื่องของลงแรงลงกายลงใจพวกนั้นแล้วก็มาช่วยเรื่องของของเล่นนะเรามาช่วยทาสีโรงเรียนตัดหญ้าอะไรพวกเนี้ยฮะ ด้วยโรงเรียนนะฮะก็ไม่ค่อยมีอาคารเนอะเป็นอาคารไม้เป็นมักส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็สีก็ไม่ได้ทาเท่าที่เห็นมาเนอะแล้วก็มีห้องน้ำที่ยังไม่ได้มีการขัดล้างหรือมีความสะอาดเพราะว่าเขาอาจจะขาดแคลนเรื่องน้ำยาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หลายๆอย่างและอุปกรณ์ทำความสะอาดนะฮะก็ตรงนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่นะฮะแล้วก็วันนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่เขามาช่วยเหลือในเรื่องของน้ำยาแล้วก็วันนี้มีทาสีมีตัดหญ้านะฮะมีฉีดพวกขี้ตะไคร่อะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะแล้วก็มีเลี้ยงอาหารกลางวันบริจาคสิ่งของมีเสื้อผ้าให้เด็กด้วยได้ข่าวว่าบางคนไม่มีเสื้อผ้าใส่ด้วยเป็นแบบ อาจจะยากจนกันนิดนึงอะนะครับตรงนั้น น่าจะเป็นในเรื่องของสังคมอะนะฮะที่ บางที่มันอาจจะยังเข้าไม่ถึงนะฮะมันอาจจะยังเข้าไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะฮะเรื่องของการช่วยเหลือคนที่ ยังขาดอะไรขาดแคลนอยู่นะฮะเพราะว่าเราบางทีเราเห็นจากภายนอกเนี่ยมันอาจจะเห็นว่าเอ้ยเขาอาจจะมีแล้วหรือพวกนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาลึกๆเนี่ย มันขาดแคลนจริงๆเนาะแต่การศึกษานี่ก็สำคัญมากนะฮะที่เราพบเจอกันหลายๆที่ จริงๆแล้วเรามีการบริจาคก็เมื่อก่อนเนี่ยไปสถานที่ไกลนะแต่ เอ้ยมันมีสถานที่ใกล้ๆราชบุรีสวนผึ้งก็เลยงงว่า อยู่ใกล้เมืองกรุงเทพด้วยก็ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ทางการศึกษาหรือของการเรียนรู้อะไรพวกนี้พวกสื่อเรียกออนไลน์นะสื่อโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยก็ขาดแคลนนะฮะก็เลยอยากมาช่วยเหลือให้โรงเรียนเนี่ยเขามีการเติบโตนะฮะแล้วก็ ช่วยเหลือไปทางเรื่องของนักเรียนด้วย
สำหรับคุณครูนะคะ โรงเรียนเรานะคะ ตอนนี้ขาดแคลนในเรื่องของเตียงพยาบาลค่ะ เพราะว่าอันที่มีอยู่เดิมค่ะ มีแค่อันเดียว แล้วก็มีการชำรุด แล้วก็ขาดในเรื่องของปรินเตอร์ ทีวีที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องประตูรั้วหน้าโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเรายังขาดรั้วโรงเรียน เพราะว่าเวลาเด็กทำกิจกรรมก็จะไปวิ่งเล่นบริเวณสนาม บางคนแบบว่าวิ่งออกถนนเงี้ยค่ะ มันอันตรายสำหรับเด็กค่ะ
จริงๆแล้วยังไม่มีแผนเข้ามาตอนแรกนะฮะ แต่ด้วย หลายๆอย่างที่เราเดินนู่นเดินนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ขนาดวันนี้มาเป็นร้อยเนาะแล้วก็ของยอดบริจาคค่อนข้างสูงก็ยังไม่พอนะฮะตรงนี้ก็มีแผนนะคะก็คือปีหน้าก็คือเดือนปี66เดือนมกราคมวันที่5เนี่ยจะนำทีวีสื่อการเรียนการสอนนะฮะน้ำยาอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรพวกเนี้ย นะฮะเห็นได้ข่าวว่าเขายังถือ ขยะไปทิ้งโดยไม่มีถุงด้วยอะไรพวกนั้นนะก็ มันสะท้อนให้เห็นว่า มันมีหลายๆที่หลายๆแห่งไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวเนาะ เราที่จะยื่นมือช่วยเหลือ ให้กับแหล่งสถานที่พวกนี้นะครับ ให้เขาแบบ เฮ้ยรู้สึกว่าไม่โดนทอดทิ้งอะไรพวกนี้ค่ะก็คืออยากให้แบบทางบริษัทเอกชนหรืออะไรที่มีกำลังที่เข้ามาช่วยได้เนี่ยมาช่วยกันบริจาค กับสถานที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าการศึกษาของนักเรียนค่อนข้างที่จะสำคัญเพื่อแบบอนาคตของประเทศชาติจริงๆนะฮะเรื่องของการศึกษานะฮะ ก็ด้วยสโลแกนนะคือจริงๆแล้วเราตั้งมาไม่รู้จะตั้งอะไรเนาะ ก็คือไม่มีใครช่วยเราก็จะเป็นคนช่วยเองก็เลยเป็นบริษัทว่า ช่วย WK ช่วยเองนะคะเป็นคอนเซปต์นะคะก็จะเป็นทำอย่างนี้ตลอดทุกปีนะคะแล้วก็มีอะไรขาดแคลนยังไงก็เดี๋ยวติดต่อไปทุกปีเลยอาจจะเล็กๆน้อยๆไม่ได้ว่าจะเยอะอะไรขนาดนั้นอาจจะรวบรวมมาจากคนรอบข้างนะครับตรงนี้นะฮะเพื่อให้การศึกษาของนักเรียนแล้วก็ในเรื่องของความเป็นอยู่ของคุณครูด้วยนะครับนั้นขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ครั้งหน้าเจอกันนะครับสวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย